สวัสดีตอนบ่ายค่ะ มาเก็บชะอมไปกินกับขนมจีนค่ะ นี่ค่ะยอดชะอม มีหนามด้วย นี่ เอากรรไกรตัดแบบนี้ แก๊บ อุ้ยหล่น เดี๋ยวค่อยไปล้างนะคะ มีหนามด้วย จะเอาไปกินกับตำขนมจีนค่ะ เป็นชะอมออร์แกนิกนะคะ ไม่ฉีดยาฆ่าแมลงค่ะ เพราะว่าเรากินเองส่วนมากที่ปลูกในสวนก็จะเป็นผักออร์แกนิกทั้งหมดเลยค่ะ จะไม่มียาฆ่าแมลงนะคะ นี่ค่ะ ยอดกำลังแตกยอดพอดีเก็บบ่อย ดูยอดชะอมค่ะ ยิ่งตัดยิ่งแตกยอดนะคะ ชะอม เป็นชะอมหนามค่ะ กินกับส้มตำ ใส่แกงหน่อไม้ก็ได้ค่ะ แกงเปอะเนี่ยค่ะ ยอดอวบๆเลย ขอเก็บชะอมก่อนนะคะ เดี๋ยวหนามทิ่มมือ สวัสดีค่ะ